สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะจะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของปู่ขุขันธ์เนาะค่ะหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมา 3 งวดแล้วแม่นบ่ 3 งวดแล้วเนาะค่ะ ก็ต้องกราบขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าเลขแนวทางของปู่เนี่ย คือถ้าเลขเพิ่นบ่เข้าเนาะหลังจากที่เข้ามา 10 งวดซ้อนเนาะค่ะติดต่อกันมา 10 งวดแล้วพองวดที่ 11 ปรากฏว่าเลขบ่เข้าปู่ก็เลยเบรกก่อนเนาะค่ะเบรกเพื่อไม่ให้ FC เนาะค่ะบ่ให้เสียเงินเสียทองกันเนาะค่ะก็เป็นห่วงกันอยู่เนาะเดี๋ยวก็สิหาว่า โอ้เลขบ่เข้าจังซี่จังซั่นมีทั้งมันเป็นดาบบ่แม่นสองคมนี่มันดาบสามสี่คมหมุนเนาะค่ะเนาะก็บ่เว้าหลายเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้แอดสิมาเอาให้เบิ่งเนาะค่ะคือว่ามื้อวานนี่เนาะค่ะแนวทางปู่เพิ่นเข้าอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ลงให้รายกลุ่มไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะเนาะค่ะคือถามว่าทำไมไม่ลงคลิปลงช่องก็เพราะว่าเลขบ่เข้าก็ย้านเสียเงินเสียทองคือจังเว้าไปแล้วเนาะค่ะคือไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะเนาะค่ะมันก็ชั้นเดียวกันนี่ล่ะค่ะเนาะคนคือกัน เพียงแต่ว่าเลขปู่เพิ่นบ่เข้างวดที่ 11 ก็เลยบ่ได้ลงให้แต่ปรากฏว่างวดที่ 12เนาะค่ะงวดที่ 12 13 ก็เข้าที่เลขวินแล้วก็เข้าแล้วเนาะค่ะก็จะมาลงคลิปให้เด้อมานี่ หลังจากเลขที่เข้าเนาะอะงวดที่10งวดวันที่ 5ค่ะ งวดวันที่ 5ปู่ให้มาที่ชุดวินเนาะค่ะชุดวินปู่ให้3975เนาะให้3975เลขออก 97เนาะค่ะนี่ค่ะอ่ะแอดขออนุญาตเขียนในเมืองก่อนเนาะสองงวดว่ากันเป็นยังไงแอดบ่ได้นำมาเสนอเนาะงวดวันที่ 5เนาะค่ะงวดวันที่ 5 เดือน 5 68ก็คือชุดวินของปู่ให้มาคือ 39เนาะค่ะ39 75เนาะค่ะเลขบนออกเนาะค่ะเลขบนออกที่ 816279 816279 เนาะค่ะ เข้าที่ 7997 เนาะค่ะ เข้าตรงนี้เนาะ เข้าที่ชุดวิน ต่อไปเนาะค่ะ ของงวดวันที่ 7 เนาะค่ะ บัดนี้ 7 เดือน 5 68 เนาะ ปู่ให้มาที่ชุดวิน 15408 นะคะ 15408 เลขออก 870827 870827 เนาะค่ะ เข้าที่ 08 เนาะค่ะ 08 เนาะค่ะ นี่คือสองงวดเพิ่นเข้าแล้ว แล้วก็เลขที่ปู่ให้ในไลน์ ในกลุ่มเนาะค่ะ ในกลุ่มไลน์ แล้วก็เลขที่ เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้คือที่ปู่ให้วันที่ 5 เนาะค่ะ วันที่ 5 3975 ก็ปรากฏว่าออก 97 ชุดวินเนาะค่ะ แล้วก็งวดวันที่ 7 คือเมื่อวานเนาะค่ะ ปู่ให้ 15408 นะคะ 15408 ออก 08 ล่างเนาะค่ะ เข้าที่ 08 ล่าง แล้วก็ที่ปู่ให้ อันนี้เนาะค่ะ ที่จับ แต่ว่าเลขจับปู่นี่ เพิ่นให้เลขวิ่ง 8 กับ 6 เนาะค่ะ 8 กับ 6 ตัดกันบ่ขาด ว่าซั่นปู่ว่า ก็รักเท่ากันว่าซั่น ก็ผู้ใดวิ่งรูด 8 กับ 6 ก็ได้อยู่เนาะค่ะ ได้หน่อยแต่ว่าก็ได้อยู่เนาะ สายวิ่งสายรูดเนาะ บางครั้งตัวที่จับให้อาจจะบ่เข้า แต่ว่าอย่าลืมเนาะค่ะ อย่าลืมช่องว่างเนาะ รูดเอาเนาะค่ะ สองตัว ได้หน่อยแต่ว่าได้อยู่เนาะค่ะ ก็กราบขออภัยเนาะค่ะ สำหรับ FC ที่บ่ได้เห็นคลิปเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็เอามาให้เบิ่งแล้ว หลังจากเลขเริ่มเข้าเนาะค่ะ เลขเข้าสองงวดแล้วก็เอามาให้ชมกัน อ่ะ บ่เว้าหลายเนาะค่ะ งวดนี้ปู่ให้เป็นชุดวินเนาะค่ะ เป็นชุดวินมา คือเก่าเนาะ เป็นชุดวิน เพราะว่าเดี๋ยวจับคู่เนาะค่ะ จับคู่จะไปจับให้มื้ออื่นเนาะค่ะ ช่วงเย็น 5 โมง 5 โมงครึ่งไลฟ์สดเนาะค่ะ ไลฟ์สดให้ 5 โมงครึ่งเหมือนเดิมเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ปู่ขุขันธ์ งวดนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นงวดที่ 12 แม่นบ่ 11 12 13 14 งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ 15 เนาะค่ะ <coughs> ขอเป็นงวดที่ 15 ชุดวินปู่เข้าทุกงวดแล้วค่ะ ช่วงนี้ เข้าดีมากเลย ลาวพัฒนา ก็เลยว่า อยากให้เอฟซีได้โชคได้ลาภ ปู่ก็เลยว่าเอาไปลงเลยโยม ว่าซั่น ปู่ว่าเอาไปลงให้เอฟซีเพิ่นได้นำแน่ ปู่ก็เมตตามากๆ เนาะค่ะ ทางช่องโจพารวย ผู้ใดมีโชคมีลาภก็อย่าลืมปู่เด้อ เอฟซีเด้อ ค่าเครื่องบินก็บ่ทันได้พอได้ไปอยู่ ปู่ก็อยากไปจาริกแสวงบุญ บ่ทันได้พออยู่เนาะค่ะ ก็ให้เข้าให้เฮงให้ปัง ปู่ก็อยากให้ได้ทุกคนทุกๆ ท่านนั่นแหละค่ะ อยากให้มีโชคมีลาภมีหมานทุกคนเลยเนาะค่ะ ก็อยากจะให้เข้าใจเจตนารมณ์ของปู่นำแน่เนาะค่ะ ว่าถ้าเลขมันบ่เข้าก็อย่าดราม่ากันเนาะค่ะ คันให้ไปแล้วบ่เข้าก็สิเสียเงินเสียทองกันจังซี้นะ เนาะ เอ้า 12 13 14 ตัวนี้ โอ้ย แอดคือสิไปแล้วแต่งวดที่ 15 ว่าซั่น ไปเร็ว แอดคือสิไปเร็วก่อนเนี่ย บ่ทันได้ฮอดงวดที่ 15 นี่ 11 หลุด 12 13 14 เอ้า 15 ก็ถืกแล้วแม่นบ่ ถืกแล้ว 11 หลุด 12 11 หลุด ที่ 2 บ่ งวดที่ 14 แม่นบ่ เดี๋ยวก่อนเด้อ อ่ะ สิแม่นนั่นล่ะเนาะ อ่ะ ขับไปค่ะ เขียนให้เนาะค่ะ ชุดวินเนาะค่ะ จะเป็นชุดวิน เพราะว่าชุดวินเพิ่นเข้าดีช่วงนี้ ก็เลยให้เอาชุดวินมาให้เนาะค่ะเนาะ ชุดวินงวดนี้ แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ เอฟซี ใจเย็นๆ เนาะค่ะ แต่ว่าชุดฟันธงก็จะเป็นไลฟ์สดอีกเนาะค่ะ 5 โมงครึ่ง ชุดวินเนาะ นี่ค่ะ 7643 นี่ค่ะ 76435 เนาะค่ะ ชัดบ่ค่ะ 76435 ค่ะ ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เขียนให้เบิ่งชัดๆ เนาะค่ะ เอาไปวินเอาอยู่ในนี่ก่อนเนาะค่ะ ส่วนจับ ส่วนชุดแน่นก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะค่ะ ตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นให้ปู่มาเน้นให้เนาะค่ะ จับวินเอาอยู่ในนี่เด้อ เอฟซีเด้อ บางคนก็ โอ้ เป็นแล้วเนาะ คิดออกจังซี้นะ นี่ค่ะ ตัวเน้นตัวฟันเนาะค่ะ ตัวรูดเนาะค่ะ เดี๋ยวปู่ก็สิมาจับให้พรุ่งนี้ ก็รอรับชมไลฟ์สดเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ 5 โมงครึ่งเนาะ สำหรับผู้ที่รอแนวทางปู่ขุขันธ์เนาะค่ะ มาแล้วเด้อ แล้วก็ตามนี้เนาะค่ะ ชุดวิน เอาชุดวินไปก่อนเนาะ เพราะว่าหลังๆ มานี่ชุดวินปู่เพิ่นเข้าดีไหมคะ ปู่ก็เลยว่าเอาชุดวินไปก่อนเลย เพิ่นว่า นี่ค่ะ ที่ผ่านๆ มาเนาะ เนี่ย ให้มาแบบนี้ ก็เข้าจังซี่ไหมคะ เข้าแบบนี้เนาะ เข้าที่ชุดวินเนาะค่ะ แคปไว้เบิ่งค่ะ เอฟซี แคปเนาะค่ะ ถ้าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อค่ะ ถ้าถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ ใครกดติดตามให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงปังดังรวยทุกๆคนทุกๆท่านเนาะ ก็ขอให้โชคดีเด้อ ข้ามโขงพรุ่งนี้ช่วงเย็นช่วงแลงเนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภมีหมานให้ข้ามโขงได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ รอด้วยเนาะ ช่วงเย็น 5 โมงครึ่ง ไลฟ์สดแนวทางปู่ขุขันธ์ลาวพัฒนาอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ว่าชุดฟันชุดเด่นตัวใดของปู่เนาะ ก็ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ก็ผู้ใดกดให้เนาะค่ะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ลอตเตอรี่ไทย ก็ให้ถืกรางวัลที่ 1 เนาะค่ะ มีโชคมีลาภมีหมานทุกๆรางวัล ข้ามโขงไปลาวไปเพื่อนบ้านก็ให้เฮงให้ปังให้รวย ทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ